กลับมาแล้วทุกคน วันนี้เรามาเปิดร้าน Art Toy เหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือของใหม่นิดนึงนะ นี่เลยขายออกไปเยอะมากเลยเหลือแค่นี้แล้วเนี่ย นี่คือ Power Puff Go Cry Baby ห้อยหัว ไม่ใช่ มันเป็นพวงกุญแจนะทุกคน น่ารักมาก แล้วนี่เราซื้ออะไรมาเราซื้ออะไรมาเราซื้ออะไรมา นี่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 ลาบูบู วี สอง นะ ซื้อซื้อมาตั้งหลายแพ็คนะ เหลือแค่กล่องเดียวตอนนี้ นี่ยังมีอีก นี่ Baby one Baby two Baby three โทษที โทษที พอดีมันตื่นเต้นไง เหลือแค่นี้เหมือนกันนะ อันนี้ซื้ออะไรเนี่ย อันนี้ลาบูบู วี สอง เอ๊ะ นี่ลาบูบู V เลยเนี่ย อันนี้ วี หนึ่ง อันนี้ วี สอง อันนี้ขายดีจัดเลยอะตอนนี้เหลือกันแค่นี้เองอะใกล้หมดแล้วนะ ใครจะมาซื้อก็รีบมาซื้อเลยนะ แต่ว่าอย่างอย่างอื่นเนี่ยเราก็มีเหมือนกันนะ บอกเลยว่าน่ารักทุกตัวเลย ถ้าเกิดไม่มาซื้อนี่คือพลาดนะ เพราะอะไร ของมันใกล้จะหมดแล้ว ใครสนใจนะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ไม่แจก แต่ใช่แล้ว โอ้โห อยากรู้จริงว่าจะมีลูกค้าคนไหนมาเหมาของเราหรือเปล่าเนี่ย รอดูนะวันเนี้ยพอเจอขอไม่เจอแบบลูกค้าปวดหัวปวดหัวแล้วกัน
โห นี่ร้านกล่องสุ่มเหรอเนี่ยโหดูสิ กล่องสุ่มเต็มเลยอะ
อ้าวอ้าวคุณลูกค้าจะเอาอะไรจะเอาอะไร
โหดูสิ
ฮะ
ทุกคนกล่องสุ่มร้านเนี้ยให้เลือกเยอะมากเลยอะเดี๋ยวดูก่อนว่ามีแบบไหนบ้าง
ของใหม่นะใกล้หมดแล้ว
เฮ้ยทุกคน
บอกไว้ก่อน ของใหม่
นี่พวงกุญแจคายเบบี้ที่เราอยากได้นี่โหดูสิ มีหลายลายให้เราเลือกเลยอะ
แน่นอน
มีอะไรอีกมีอะไรอีกเฮ้ย
ใช่
ร้านนี้มีลาบูบูด้วยเหรอเนี่ย
มีทั้ง วี หนึ่ง วี สองแต่ตอนนี้เหลือแค่นี้เองนะบอกไว้ก่อน
วางวางหน่อยวางหน่อยวางวางหน่อยวางหน่อยวางหน่อยอ่า
เหลือแค่นี้เอง
เฮ้ย ลาบูบู วี หนึ่งเราก็อยากได้ลาบูบู วี สองเราก็อยากได้อะ
วี สองน่ารักจัดอะรุ่นเนี้ยที่ออกมาใหม่อะ
โหเฮ้ย เดี๋ยวนะทุกคนนี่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 เราเพิ่งเคยเห็นอันนี้ครั้งแรกเลยอะ
อะไรอะไร
อันอันอันนี้คืออะไรอะคะ
Baby Tree
โอ้ยเบบี้ ทีเหรอเนี่ยปกติเห็นจะมีแต่เขาเรียกว่านะหัวใช่ไหม
Baby Tree Baby T ใช่
แต่อันนี้มาเป็นตัวเลยเหรอเนี่ย
ทั้งตัวเลยเนี้ย
โห
แบบว่าได้เห็นแบบความน่ารักแบบจุจุเห็นเห็นทั้งตัว สวยมาก
โหร้านเนี้ยนะกล่องสุ่มเยอะแยะเลยอะอยากได้มากเลยอะ
พ่อค้าแนะนำเลยซื้ออันนี้เพราะพ่อค้า ชอบเซตนี้ แนะนำให้ ซื้อทำอะไรแต่ว่า
โห แต่น่าเสียดายอะดิพ่อค้า
เก็บไว้
หนูอะมีงบน้อยอะ
มีงบเท่าไหร่อะฮะ
มีก็มีน้อยอะ
ของของของพี่ก็มีไม่เกินสี่ร้อยนะ
สี่ร้อยโห โห
อุ้ยโทษที
เอามาไม่ถึงร้อยอะดิ
มาเท่าไหร่
ไม่กี่บาทเองอะแต่อยากได้อะทำไงอะโห
คือถ้าเกิดอยากได้ก็ก็ต้องแนะนำว่าเก็บตังค์นะแต่ว่าเราจะมีสินค้าที่เราจะเอามาขายใหม่ด้วยดิล็อตใหม่เลยอะ เอางี้เอางี้ถ้าเกิดเองอยากได้อะงั้นอยู่นี่ก่อนอยู่นี่ก่อนอยู่นี่เดี๋ยวพี่มา
เฮ้ย หืมมันจะมีจริงๆเหรอเพื่อนๆกล่องสุ่มงบไม่ถึงร้อยบาทเราว่านะมันไม่มีจริงๆหรอก
มี ไม่ไงเอามาแล้ว
อะไรอย่าพ่อค้าแหนแหนกล่องสุ่มงบไม่ถึงร้อยบาท
ดูสิ นี
เฮ้
่
ย
กล่องจุ่ม art toy เสี่ยงดวง ตอนตีสามครึ่ง
เฮ้ย
Skibidi Toilet มาหมด
เฮ้ยพ่อค้าอยู่ก่อน โห
จุ่มดีกว่าจุ่มเหมือนเดิมดีกว่า
พ่อค้า
ฮะ
มันมีจริงๆเหรอเนี่ย art toy กล่องจิ๋วเนี่ย
อ่ะ ขยี้ตาดิ
นี่กล่องกล่องเท่าไหร่
ขยี้ตา กล่องยี่สิบเอง
กล่องละยี่สิบบาท
โอเค
หูยทุกคนนี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่เราได้เห็นกล่องสุ่มแบบจิ๋วเนี่ย
ว้ายละครั้งสองแล้วจะอวดเหรอ
อะไรเนี่ยกล่องละยี่สิบใช่ไหมพ่อคะ
Yes sir
งั้นหนูเอาอย่างละกล่องเลยละกัน
ส่วนพ่อค้าก็จะเปิดด้วยเพราะพ่อค้าเป็นเจ้าของร้าน
มีกล่องอะไรบ้าง มีกล่องอะไรบ้างมี Crybaby มีลาบูบูอันนี้อะไร Crybaby เหมือนกันเหรอ
Yes sir
Crybaby อันนี้อะไรอันนี้ลาบูบูแบบไหนเนี่ย อันนี้ลาบูบู
ไลบู ฉบับใหม่ไง
อ๋อแล้วก็มีอะไรอันนี้เขาเรียกว่าเป็ดป่ะพ่อคะ
ใช่พ่อค้าเรียกเป็ดเพราะว่าหน้าเหมือนเป็ด่แต่ความจริงไม่ใช่เป็ดนะมันเป็นไก่
นี เป็ด
เป็ดคืออะไรเป็ด
โอเคแล้วก็มีอะไรเนี่ยมอลลี่เหรอ
ไม่ใช่นี่มัน Skibidi
โอ้ยพูดไปเรื่อยเลยนี่มอลลี่
ใช่
แล้วก็มอลลี่อันนี้
ชูด้วยอ่ะ
อ่ะชูไป
พอยัง
พอแล้ว
โอเค
โหพ่อค้ากันหนูเอาหมดนี่เลยแล้วกันงั้นเราว่าเรา
วันนี้เหรอ
แกะตรงนี้เลยกันนะพ่อค้า
ได้แล้วพ่อค้าจะเปิดด้วยเพราะพ่อค้าเนี่ยกะว่าจะเอามาเปิดเล่นแหละแต่เห็นเราอยากได้ไง
มา โหเนี่ยอยากรู้มากเลยนะกล่องจิ๋วขนาดเนี้ย
เนี่ยพ่อค้าก็เลยเอามาสุ่มไงก็เลยลองดูนะว่ายังไง
เปิดมาเนี่ยจะเป็นยังไง ขอพูดกันได้ไหมขอพูดกัน
โอเคได้
โหเนี่ยนะเราอยากรู้มากเลยว่าเปิดมาจะเป็นยังไงนี่ขนาดกล่องจิ๋วขนาดนี้นะเนี่ยมามาพ่อค้าหนูพร้อมแล้วเราจะเริ่มแกะจากอะไรกันก่อน
เราอยากรู้จังเลยกล่องสุ่มข้างในนี้จะเป็นยังไงเนี่ยนี่เราเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มกันนะทุกคน
ไหนบอกเคยเห็นสองครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ
ในบอกเคยเห็นรอบเดียว เอาดิมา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 
เอามามาเอากล่องอะไรก่อนเอาลาบูบูก่อนไหม
อาบูไหนอ่ะ
นี่
นี่ไงอันนี้ใช่
ทุกคนคือตื่นเต้นมากตื่นเต้นไหมพ่อคะ
ตื่นเต้นอยู่
เฮ้ยแบบมีมีแบบเสียงแบบ
เดี๋ยวพ่อค้าจะจุ่มแล้วนะไอ้รู้ป่าวว่ามันต้องมีชั่งน้ำหนักกันนะ
น้ำหนักเหรอ
มันจะรู้ว่าตัวไหน secret
ไม่ต้องชั่งละ
ไอ้ยอันนี้ secret
มามามาเอายังเอายังเอายัง
secret secret ทุกอันเลยนะไม่เคยได้เลยนะ
เอายังเอายังเฮ้ยเฮ้ยเป็นตัวแล้วหนึ่ง
อุ้ย
สองสาม
เฮ้ย
เฮ้ยสี่
เดี๋ยว
เฮ้ยสี่
ขายได้สองล้านบาทเลยเนี่ย secret ตัวเนี้ยหายากจัง โอ้ย เฮ้ยนี่เขามีแถมนี้มาด้วยนะอันนี้ของ ของ ของป๊อป ป๊อปอายนะอันนี้ทุกคนไม่ใช่โนป๊อปมันนะ
ป๊อป ป๊อปอาย
หุยเอาไปเอาไปห้อยใส่ในกระเป๋าเก๋ๆด้วย
เฮ้ย นี่เป็นครั้งแรกที่
ปกติต้องไปซื้อแยกแบบแพงๆหน้านี้เขาแถมมาให้เลย
ครั้งแรกกันเลยที่เปิดได้ secret อะตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยดิ
โอ้ยของเขาที่สีชมพูอ่ะเอ้ยตื่นตื่นเต้นก็ได้โอ้ย
โอ้ย secret เลยทุกคน
นี่ดูหน้าดูหน้าดูหน้า
นี่ลาบูบูกล่องแรก
นี่ดูหน้า
ไปโชว์บ้าง
เอาไม่ให้โชว์แล้วกัน โอเค
โอเคมาพ่อคะงั้นกล่องต่อไปเลยดีกว่านี่นี่นี่อันนี้ลาบูบูอีกกล่อง
อีกอ่ะอีกสักเซตอีกสักเซตนึง ตื่นเต้นนะอยากได้ secret อ่ะอันนี้
ใช่ไหมอยากได้เหมือนกันมีอะไรบ้าง
secret สีอะไรอ่ะ secret สีอะไรอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้ย ไม่ใช่ secret สีชมพูอีกแล้ว
เฮ้ยอันนี้น่ารักมาก
อุ้ย นั่นแหละนั่นแหละทุกคน
ทุกคนของโฟกัสได้เป็นสี
น้ำตาล
น้ำตาลสวยมาก
ไอ้ secret ปะเนี่ย
เมื่อกี้
secret เหรอ
เมื่อกี้ก็ได้เอาอันนี้ห้อยห้อยมาแล้ว
มันก็ secret นะ
นี่คือได้สีน้ำตาลมาสองอันแล้ว
secret หมดไม่สนรู้ใครอ่ะ เราอยากได้พอดีเลยแล้วเปิดอะไรเราก็อยากได้อะตื่นเต้นมากเลย
อ่านี่สองสีชมพูสองอันติดแล้ว
ใช่เราอยากได้สีชมพูไงเปิดอะไรก็ได้เลยอันนี้ต้องเป็นสีชมพูแน่นอน
เออมามามา ต่อเลยต่อเลยอันนี้อันนี้อ่าอันนี้ต่อไปอันนี้
ใช่
แล้วก็อันนี้จะเป็นสีอะไรเป็น Cry Baby Power Puff Girl ใช่ไหม
ตื่นเต้นอ่ะมีกี่สีอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โนโจโจ้ดีกว่าเอ้า
อ้าว ป๊บ
เหมือนกันเลย
โอ้ย
อุ้ยไม่ใช่สีชมพูอันนี้เป็นสีฟ้า อุ้ยบับเบิ้ลบัตต้มบัตต้มกับ กล่องสุดท้ายมันมีสีอะไรบ้างอะ เราคิดว่านะเราจะได้สีลุ้ง
ไม่รู้เหรอ
ลุ้ง
เราทายว่าจะน่าจะได้สีประมาณชมพูไม่ก็ฟ้าไม่ก็เหลืองไม่ก็เขียว
เยอะจัง
หนึ่งสองสาม
อุ้ย อุ้ยฮะ
เฮ้ยอันนี้ตรงเลย
หน้าใครอะคนเนี้ยเหมือนแนน ไม่ใช่เหมือนอะไรไม่รู้อะ อืม
คุ้มมากเลยเนี่ยพ่อค้าได้มาตั้งกี่ตัวเนี่ยหนึ่งกี่ตัวนะเจ็ดตัวใช่ไหม
เอาซื้อไปกี่ตัวซื้อไปกี่ตัว
หนึ่งหนึ่งสองสาม สี่ห้า
โอ้โห
หกเจ็ดตัวเลยเนี่ย
โอ้โหตอนรูดซื้อกระเป๋า
อ่ะจ่ายตังก่อนจ่ายจ่ายจ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อนจ่ายตังก่อนเนี่ยเรียบร้อย
นักเรียนน่าจะรูดยากอยู่นะ เออ
โอเคงั้นหนูกลับก่อนนะโหดูสิ
เออ
ได้มาแล้วดูสิคุ้มมากเลยทุกคนเดี๋ยวหนูจะกลับไปห้อยกระเป๋าแบบ
เออระวังโดน
กระเป๋าที่หนึ่งกระเป๋าที่สองกระเป๋าที่สามกระเป๋าที่สี่กระเป๋าที่ห้ากระเป๋าที่หกกระเป๋าที่เจ็ดโอเคพ่อค้าไปแล้วนะ
เจอกันเจอกัน
เอางั้นเอากล่องไว้นี่นะ
เอา
บ๊ายบาย
อืม บาย โอ้โหเปิดไปแล้วนี่เป็นไงโหยี่สิบบาทไม่น่าเชื่อนะว่าจะมีเนี่ยน่ารักอยู่นะทุกคนโอเคงั้นวันนี้ไม่ขายละวันนี้วันนี้มันใกล้เวลาใกล้ปิดร้านแล้วเราไปดีกว่านะเอาเป็นว่าเขาจะกินนี่ลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe นะทุกคนไปเดี๋ยวเราเก็บร้านก่อนดีกว่านะเก็บร้านก่อน